แจ้งให้ไทยทราบ กองทัพญี่ปุ่นจำเป็นต้องรุกรบไทย นั่นก็เป็นเพราะไทยได้แสดงตนเป็นมิตรกับอังกฤษ และไทยได้ร่วมมือกับอังกฤษ ซึ่งไม่มีกำลังอันแท้จริง จึงต้องได้รับความเสียหาย และปล่อยให้ราษฎรได้รับความลำบากยากเย็นไปด้วย ทั้งนี้ถ้าหากไทยไม่ได้ร่วมกำลังป้องกันประเทศกับอังกฤษ และยอมยกฐานทัพให้แก่ญี่ปุ่นโดยสุภาพอย่างเห็นอกเห็นใจกันแล้ว สงครามระหว่างเราทั้งสองก็คงไม่ได้เกิดขึ้นแน่ บัดนี้สำหรับคนไทยที่จะมุ่งก้าวหน้ามีอยู่ทางเดียวเท่านั้น คือทำลายสัญญาการร่วมมือป้องกันดินแดนกับอังกฤษเสีย และเข้าร่วมกำลังกับญี่ปุ่น ลบอังกฤษเพื่อสันติสุข และการสร้างระเบียบใหม่ในทวีปเอเชีย คณะรัฐบาลและประชาชนชาวไทยจงใฝ่ใจว่าศัตรูญี่ปุ่นนั้นไม่ใช่ไทย คืออังกฤษนั่นเอง แม่วันนี้แอดจะพาย้อนมาดูโฆษณาชวนเชื่อที่ญี่ปุ่นใช้กับไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองหรือที่จักรวรรดิญี่ปุ่นใช้เรียกส่วนหนึ่งของสงครามโลกครั้งที่สองคือ สงครามมหาเอเชียบุรพา การสู้รบในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตั้งแต่ปีค.ศ. 1941 ถึง 1945 โดยญี่ปุ่นนั้นมีเป้าหมายหลักนั่นก็คือการสร้างวงไพบูลย์ร่วมแห่งมหาเอเชียบุรพาหรือนั่นก็คือรวมเอาเอเชียทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเป็นเดียว และอยู่ภายใต้การนำของญี่ปุ่น ประเทศไทยณตอนนั้นเรียกได้ว่าตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากสุดๆ เนื่องจากอยู่ระหว่างมหาอำนาจฝ่ายสัมพันธมิตร หรือฝ่ายอังกฤษและญี่ปุ่น ในวันที่ 8 ธันวาคม ปี 1941 ญี่ปุ่นรุกรานประเทศไทย ภายใต้รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ก็ได้ตัดสินใจเจรจากับญี่ปุ่น และอนุญาตให้กองทัพญี่ปุ่นผ่านดินแดนไทยเพื่อโจมตีมาลายูและพม่า ถึงแม้ว่ารัฐบาลไทยจะเข้าข้างฝ่ายญี่ปุ่น แต่ก็มีจำนวนคนไทยไม่น้อยที่ไม่ค่อยชอบญี่ปุ่นเท่าไหร่ จึงถือกำเนิดเกิดขบวนการเสรีไทย ซึ่งแน่นอนว่าได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายสัมพันธมิตร หรือฝ่ายอังกฤษสหรัฐอเมริกา ช่วงนั้นคนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบทหารญี่ปุ่นกัน จึงทำให้กองทัพญี่ปุ่นต้องใช้วิธีนี้เพื่อให้คนทั่วไปหันมาสนับสนุนกองทัพญี่ปุ่น นั่นก็คือโปสเตอร์โฆษณาชวนเชื่อ งั้นวันนี้เราลองไปดูโฆษณาชวนเชื่อของฝ่ายญี่ปุ่นกัน ว่าเขาจะทำยังไง เพื่อให้คนไทยหันมาสนับสนุนกองทัพญี่ปุ่น ชิ้นแรก น้ำใสใจจริงของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีความหวังที่จะให้ไทยเจริญก้าวหน้าอันแท้จริง แหม่ถ้าสังเกตดูการเขียนก็น่าจะเป็นฝ่ายญี่ปุ่นจริงๆแหละ เพราะคำว่ามีเขียนแปลกๆ และตำแหน่งของไม้หันอากาศก็ผิดที่ผิดทาง ชิ้นต่อมาคือ จงทำลายอังกฤษซึ่งเป็นศัตรูเอเชีย ร่วมมือกับกองทัพญี่ปุ่น เข้ารุกรบอังกฤษที่ได้บีบคั้นไทยมานานแล้ว ญี่ปุ่นมีความหวังแต่จะให้ไทยเจริญรุ่งเรืองขึ้นอยู่เสมอ พร้อมกับรูปทหารไทยและทหารญี่ปุ่น จี้ตูดทหารอังกฤษในฝ่ายของพม่า ต่อมาคือการร่วมใจระหว่างไทยกับญี่ปุ่นนั้น จะได้นำความสันติสุขมาแก่ไทย แต่ถ้าหากไทยร่วมมือกับอังกฤษ ไทยจะได้รับความยับเยินทั้งประเทศก็จะพลอยลำบากยากเย็นด้วย แม่ออกแนวเตือนเลยนะ ว่าถ้าหากไม่ร่วมมือกับญี่ปุ่น ความยับเยินมาเผชิญแน่ๆ ชิ้นต่อมาคือการหลอกลวงของอังกฤษ นโยบายลึกลับของอังกฤษจะนำประเทศไทยเสียหาย การที่จะช่วยชาติไทยได้คือการร่วมมือกับญี่ปุ่นเข้ารุกรบอังกฤษนั่นเอง ชิ้นต่อมาคือ ไทยสหายที่รัก อย่าได้เข้าใจผิด ศัตรูของเราคืออังกฤษ หาใช่ประเทศไทยไม่ จงใฝ่ฝันไว้ อย่าเป็นหุ่นให้มันโยงเล่น ชิ้นต่อมาคือ แม้ไทยจะร่วมมือกับอังกฤษ ก็หาเอาชัยชนะแก่กองทัพญี่ปุ่นไม่ได้ ชิ้นต่อมานี่มาเป็นภาพเลย ได้เขียนไว้ว่า อย่าหลงเชื่อคำหลอกลวงของอังกฤษ อังกฤษไม่ต้องเกรงกลัว พร้อมกับรูปลักษณะของลอนดอน ซึ่งเป็นซากปรักหักพัง ประมาณว่ากรุงลอนดอนนั้นแตกไปแล้ว ชิ้นต่อมาคือ อังกฤษไม่ได้น่ากลัว เสืออเมริกาอยู่ห่างไกล ราชสีห์อังกฤษก็บอกช้ำแล้วสบพบโอกาสแล้วที่ไทยจะเข้าร่วมมือกับญี่ปุ่นขับไล่อังกฤษ และเรียกร้องดินแดนกลับคืนมา ชิ้นต่อมานี่คือมาเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาเลย กองทัพญี่ปุ่นที่จะช่วยไทยมาถึงแล้ว ญี่ปุ่น ไทย รวมกำลังเข้าสู้อังกฤษ ตีเอาดินแดนที่เสียไปกลับคืนมาเถิด แม่อย่างที่แอดได้บอกไปข้างต้นว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองไทยตัดสินใจเข้าร่วมกับฝ่ายญี่ปุ่น แต่ก็ได้มีเหล่านักศึกษาและประชาชนไทยหลายคนไม่เคยชอบญี่ปุ่น จึงได้ถือกำเนิดเกิดเสรีไทยเพื่อต่อต้านทหารญี่ปุ่นนั่นเอง คลิปนี้ทำเพื่อการศึกษาประวัติศาสตร์เท่านั้น เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ ก่อนจะจากกันไปก็ขอบคุณทุกคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ ขอบคุณคอมเมนต์สายไวที่เข้ามาให้กำลังใจแอดเสมอ และเรามาเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ